ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยสำหรับใครที่ชอบคิดคำนวณตัวเลข ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง และสองตัวล่างรัฐบาลกัน ใครที่ชอบเสี่ยงนะครับนำไปพิจารณาได้ และนี่คือตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เป็นเลขชุด วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หลักร้อยจะเป็นเลขแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และสองนั่นเอง และนี่คือตัวเลขที่เราจับคู่ฟันธงให้นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู แต่ทีนี้เลขกลุ่มนี้เราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดหรือว่าสองชุดในแต่ละงวด ไม่เกินสามชุด เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าคิดกันยังไง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มาแน่นอน นะครับ ผมจะทำให้ดูให้ทุกคน พอเข้าใจ เพราะว่าหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมออกไปแล้วทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ ยกตัวอย่างขึ้นมาจากวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขงวดนั้นออกหกเก้าศูนย์กับหกศูนย์สองตัวล่างรัฐบาล เราก็นำตัวเลขมาตั้ง และนำเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองมาตั้งด้วย เลขท้ายเช่นกัน หนึ่ง สอง ต้องเรียงให้ถูกต้อง ในแต่ละหลักเราจะมีเลขคงที่ที่เราต้องตั้งทุกหลัก ก็คือเลข สอง และก็ห้า ตั้งเลขสองและก็เลขห้าทุกหลักเลยนะครับ สอง และก็ห้านั่นเอง ทีนี้ไปดูตำแหน่งที่เราจะใช้ในการคำนวณตัวเลข จุดที่เราต้องใช้ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างและ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยนั่นเอง ทุกงวดเราใช้จุดนี้ ทีนี้ไปดูหลักสิบบ้าง หลักสิบมีแค่สองจุด ให้ดูเลขหน้า หลักร้อยกับหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนั่นเอง ไปดูที่หลักหน่วยบ้างมีแค่สองจุด ก็คือหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง และ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า ทีนี้มาดูวิธีการตั้งตัวเลข ห้าบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบสองมาตั้งตรงนี้ แปดบวกห้า สิบสามมาตั้งตัวนี้ ตั้งคู่กับเลขสองนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้งตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปเราบวกเลขลงมาได้สี่ ได้ห้า หก เจ็ดและก็แปดแบบนี้ เลขในแต่ละหลักจะมีแค่ห้าตัวเท่านั้น หก เจ็ด แปดและก็เก้า หนึ่งบวกสองได้สาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ด ถ้าเราจับคู่กันสามตัวทั้งหมดจะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าชุด ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดตัวเลขให้น้อยตัวลง จะมีแค่สามชุดอย่างมากและบางงวดก็จะมีแค่สองชุดเท่านั้น ผมจะพาไปตัดที่หลักสิบก่อนนะครับ ตัดออกบางตัว ให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งตรงนี้ กับหลักสิบครั้งที่สองตรงนี้ บวกกัน ของเลขหน้านะครับบวกกันได้สิบสองมาตั้งตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้บวกกันนะครับ สองบวกห้าได้เท่ากับเลขเจ็ด พอได้เลขเจ็ดแล้วนะครับเลขเจ็ดตัวนี้จะเป็นตัวเลือกว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมา เลขเจ็ดเป็นเลขคี่ เราเลือกเลขคี่ออกมา เลขคู่เราตัดออกไป สรุปแล้วเลขที่เราฟันธงหลักสิบจะเป็นห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ดและก็เก้าแบบนี้ ส่วนหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้ากับข้างหลัง ตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้บวกกันได้ห้า ส่วนหลักหน่วยบวกกันได้สาม เวลาบวกกันแล้วนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ให้เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขห้า หลักหน่วยก็เช่นกันบวกกันได้แปด เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขสาม ตัวตัดจะมีแค่สองตัวนี้ เอาไปคัดตัวนี้ออกมาเลือกตัวที่ ซ้ำกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นฟันธงที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวเท่านั้นฟันธงไปที่หลักหน่วย เราก็นำเลขห้ามาวางข้างหน้า วางข้างหน้าและเลขสามไปวางข้างหลัง และนี่คือตัวเลขที่เราจะต้องนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่ในงวดถัดไปนั่นเอง เราไปดูผลการออกวันที่หนึ่งมิถุนายน ห้าเก้าสาม เห็นไหมครับ เลขห้า เลขเก้าเลขสามแบบนี้ เราตัดเลขถูกต้อง นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะไปเลือก ลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก เราก็ไปจดข้อมูลงวดห้าเก้าสามกับสี่สองมาคำนวณนั่นเอง และสำคัญเราต้องตั้งเลขเหมือนเดิมนะครับเลขสองห้า ตั้งเลขสองห้าเหมือนเดิม ตั้งแบบนี้ ตำแหน่งก็ใช้จุดเดิมนะครับที่เราจะคำนวณตัวเลข หลักร้อยวงไปที่หลักพัน หลักหน่วยสองตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยกับหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสุดท้ายวงหลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ใช้จุดเดิมตลอดนะครับแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวด ศูนย์บวกสองบวกหนึ่งได้สามมาตั้ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้ามาตั้ง ห้าบวกสี่ได้เก้ามาตั้ง บวกลงมาได้ห้า ได้หก เจ็ด แปดและก็เก้า บวกลงมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง บวกมาได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้า นี่คือโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด ทีนี้เราจะตัดตัวเลขเราก็ไปตัดเลือกที่หลักสิบก่อน เราก็วงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเหมือนเดิมหลักสิบบวกกัน ได้ห้ามาวางตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันห้าบวกห้าได้สิบ สิบคือศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นในงวดนี้ เราต้องฟันธงหลักสิบไปที่เลขคู่แบบนี้ เลขคี่เราตัดออกไป งวดนี้ เราได้เลขแค่สองชุดเท่านั้นเพราะว่าเราฟันธงหลักสิบแค่สองตัวคือเลขแปด แล้วก็เลขศูนย์นั่นเอง ทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบกัน หลักร้อยสำคัญนะครับตัวนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์ หลักหน่วยจุดนี้บวกกันได้เก้า บวกกันนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าก็จะได้เท่ากับเลขสิบคือศูนย์จะไม่มีตัวทดนะครับ เก้าบวกห้าสิบสี่ บวกห้าจะได้เลขเก้า ตัวที่เราเลือกคือตัวที่ซ้ำกันนั่นเองทุกงวดจะเป็นแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียว ทุกงวดจะมีแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เลือกผิดนะครับเก้าไม่มีนะครับมีเลขสี่ แบบนี้ เราก็นำเลขห้ามาวางข้างหน้า นำเลขสี่มาวางข้างหลัง ไปเสี่ยงโชคสองชุดนะครับงวดนี้ วันที่หนึ่งมิถุนาออกสิบหกมิถุนา ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเอง นะครับ เลขที่ถูกนะครับคือห้า ศูนย์ และก็สี่ คือตัวนี้ นี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจัดส่งให้ เพราะว่าวิธีการคำนวณทุกจุด มีบางจุดที่เรายังไม่รู้ก็คือจุดนี้ ใครที่ได้สูตรไปแล้วก็จะมีคำเฉลยบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน งวดหนึ่งไม่เกินสามชุด บางงวดก็จะได้สองชุดแบบนี้ ติดต่อมาได้ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครมี ไลน์ พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปในช่อง ค้นหา หรือ ใครอยากจะพูดคุยกับผมก็โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ นำสูตรไปนั่งคิดนั่งคำนวณนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนั่นเอง ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน ผมจะคิดงวดหน้าให้เลยนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขที่ออกไปแล้วก็จดออกมาทุกหลัก เราก็ตั้งเลขสองห้า ตั้งเลขสองห้าแบบนี้ ตั้งทุกหลักเลยนะครับ จุดใช้จุดเดิมนะครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้าย หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง <coughs> ของเลขหน้า หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขหน้าเช่นกัน แปดบวกหนึ่งบวกเจ็ด ได้สิบหก มาตั้งตรงนี้ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก ตัวนี้สี่บวกแปด สิบสอง ห้าบวกแปด สิบสาม ดูดีๆนะครับ นี่คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง หลักร้อยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักสิบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือหลักหน่วย ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้จดไว้ดูได้นะครับ ในแต่ละหลัก ทีนี้เรามาดูหลักสิบว่าเราจะเลือกตัวไหนดี หลักสิบที่หนึ่งที่สองเลขหน้าบวกกันได้เท่ากับเลขสาม เวลาบวกกันก็จะได้เท่ากับเลขแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้น เลขแปดตัวนี้เป็นเลขคู่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมหลักสิบเราฟันธงเลขคู่ เลขสี่เลขหกเลขแปดนั่นเอง สี่ หก แล้วก็แปดแบบนี้ ส่วนหลักร้อยกับหลักสิบ ส่วนหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ เลขจะมีทั้งหมดห้าตัวนี้ และห้าตัวนี้ เราจะคัดมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า และหลักหน่วยแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง เราต้องรู้จุดนี้ตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวไหนบวกกันมาวาง สูตรที่ส่งไปให้จะมีวิธีบอก สูตรนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นำไปพิจารณาได้นะครับ จะมีแค่ตัวเดียวที่เรานำมาวางข้างหน้าตัวเดียวมาวางข้างหลัง แต่ถ้าจะเลือกทั้งหมด ก็จะเป็นแบบนี้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด ที่เราฟันธงให้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าเป็นเลขทั้งหมดแต่ถ้าคัดออกมาก็จะมีสามชุดภายในนี้นะครับ สนใจอยากได้สูตรก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน ทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้างนะครับ สูตรสองตัวล่างรัฐบาลก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละ ไม่ยากนะครับ ทำคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะทำให้ดูสักสองงวดนะครับ ให้ทุกคนพอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะฟันธงวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ จะไม่มีหลักร้อย และเวลาตัดออกมาก็จะมีแค่สามชุดอย่างมาก และอาจจะเป็นสองชุดบางงวด เรามาดูกัน วันที่สิบหกพฤษภาที่ออกคือหกสิบเราจะคำนวณวันที่หนึ่งมิถุนาเราก็ตั้งเลขสองห้าเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง เป็นเลขคงที่ จุดที่ต้องคำนวณหลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่น หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งและก็หลักหน่วยครั้งที่สองนั่นเอง จุดที่ต้องคำนวณหลักหน่วยวงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง จะไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นสูตรสามตัวนะครับ แต่ทีนี้สูตรที่ผมจะส่งให้ทุกคนนะผมจะส่งให้ทั้งหมด ทั้งสามตัวสองตัวเลยนะครับ ไปนั่งคิดทำเองได้ บวกกันได้หนึ่งมาวางตรงนี้ แปด เจ็ด สิบห้า ห้า สาม ห้า สาม เป็นแปดก็วางตรงนี้ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ห้าตัวเหมือนกันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แบบนี้ ถ้าจับคู่กันจะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่ นะครับยี่สิบห้าคู่ ทีนี้วิธีการตัดตัวเลข เหมือนเดิมนะครับเราจะไปตัดที่หลักสิบ ให้ทุกคนนะครับ วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า จะมีสามจุดนะครับเป็นปากกาสีน้ำเงินบวกกันได้สิบสามมาวางตัวนี้ เวลาบวกกันจะได้เท่ากับเลขแปด เลือกเหมือนกับเลขสามตัวนะครับเลขแปดเป็นเลขคู่เลือกเลขสี่กับเลขหกออกมา สรุปแล้วฟันธงหลักสิบจะเป็นสี่ และก็หก หลักหน่วยก็เหมือนเดิมเลือกมาแค่ตัวเดียว งวดนี้ตำแหน่งนี้บวกกันได้ เจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เลขเจ็ดนั่นเอง ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดเราเลือกเฉพาะตัวที่ซ้ำกันออกมา มาวางข้างหลัง งวดนี้จะมีแค่สองคู่เท่านั้น สิบหกพฤษภาออกหนึ่งมิถุนาออกสี่สองนั่นเอง ถ้าตัดถูกต้อง เราก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้ ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปจดข้อมูลที่ออกมาให้ถูกต้อง เราก็ตั้งเลขสองห้าเหมือนเดิม ตั้งเลขสองห้าเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขคงที่นั่นเอง เราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักหมื่น หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้าย ฝั่งหลักหน่วยวงไปที่หลักสิบ หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า และเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบตรงนี้ นะครับสามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดคือหนึ่ง เก้าบวกสี่สิบสาม สาม สองเป็นห้า เวลาบวกเลขพยายามบวกให้ถูกต้องนะครับไม่ต้องรีบ สาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ และก็หนึ่ง ยี่สิบห้าคู่ ทีนี้เราจะไปตัดที่หลักสิบ เราจะเลือกออกมาแค่บางตัวเท่านั้น วงไปที่เดิม ตรงนี้ บวกกันได้เท่ากับแปดมาวางตรงนี้ บวกทั้งสามตัวนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม เลขสามเป็นเลขคี่ เลขที่ฟันธงจะเป็นเลขสาม ห้า และก็เจ็ดนั่นเอง เราก็ตั้งสาม ตั้งห้า แล้วก็ตั้งเจ็ด ทีนี้ฝั่งหลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนมีทั้งหมดอยู่ห้าตัว ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับ บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกกันได้หก เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เท่ากับสิบเอ็ดคือหนึ่ง ตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวคือเลขหนึ่ง เราก็นำเลขหนึ่งตัวนี้ไปวางข้างหลัง งวดนี้จะมีสามชุด หนึ่งมิถุนาออกสิบหกมิถุนา สามหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ สูตรทั้งหมดนี้ ทั้งสามตัวและก็สองตัวจะมีวิธีคิดรายละเอียดทุกอย่าง ใครสนใจที่อยากจะได้ไปนั่งคิดเองทำเอง นะครับ ไม่ได้มาชวนไปเล่นนะครับ ไม่ได้มาชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ใครที่ชอบคิดชอบเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่อยู่แล้ว ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดต่อขอรับได้ สูตรที่ส่งให้จะมีทั้งสามตัวและก็สองตัวที่ผมทำให้ดูนี่แหละ จะโทรมาก็ได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ ใครไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เช่นกัน นะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับ เป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้า จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และไม่มีและไม่ได้มาแนะนำให้ใครไปเล่นด้วยนะครับ ถ้าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนำไปพิจารณาได้ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้จะเป็น สองตัวล่างรัฐบาล ฝั่งนี้จะเป็นเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ มาดูงวดหน้ากัน เราก็ตั้งเลขสองห้า ตั้งเลขสองห้า นะครับตำแหน่งเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่น หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้าย วงไปที่หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง จดไว้ดูได้ นี่คือหลักสิบ สาม สี่ ห้า หก และก็เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด ยี่สิบห้าคู่ หลักสิบ ฟันธงตัวไหนดี วันที่หนึ่งกรกฎาคม เราก็วงตัวนี้ สามจุดนี้บวกกันได้เท่ากับเลขสิบหกมาตั้งตัวนี้ นะครับ แล้วบวกกันจะได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง สรุปแล้ววันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับหลักสิบที่เราเลือกจะเป็นสาม ห้า เจ็ด ก็จะมีเลขสามชุดที่เราต้องนำไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงลอตเตอรี่กัน สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับมาวางข้างหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับ จะมีแค่ตัวเดียว สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนั่นเอง นะครับถ้าจับคู่กันที่ผมได้ ให้ดูเมื่อสักครู่นี้สาม ห้า เจ็ดก็คือหลักสิบนั่นเอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่คือที่ไปที่มาของเลขที่เราคำนวณให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เป็นสองตัวล่างรัฐบาล และจะมีสามชุดที่เราดึงออกมานะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้หลักหน่วยจะมีแค่ตัวเดียว เลขสามตัวก็เช่นกัน นะครับเราต้องรู้จุดนี้ และจุดนี้ สี่ หก แปดฟันธงหลักสิบ หลักร้อย แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือหลักหน่วยนะครับ เลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้คิดง่ายทำง่าย ใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ และสำคัญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ